6 ปีที่ผ่านมาของ Ranger ณนนท์อยากจะให้พูดถึงตัวเองว่า นิยาม Ranger ณนนท์ในรายการรถโรงเรียน School Ranger หน่อยค่ะ
เวลาแพ้มันตาตึง อะไรก็ได้ที่เละๆอะ ซอสมะเขือเทศเอ่ยสีเอ่ยแป้งเอ่ย เม็ดแมงลัก อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เละๆ
และถ้าพูดถึง Ranger ใครที่ก่อนและหลังเข้ามาเป็น Ranger เนี่ยภาพในหัวที่เราคิดไว้เนี่ยมันต่างกัน
จริงๆอะไม่ค่อยมีนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะสนิทอาจจะเป็น Ranger ยุค gen 2ที่เข้ามาอาจจะเป็นพี่เอิร์ธเป็นพี่เอิร์ธเป็นพี่มิกที่เขาก็มีความนิ่งๆมีอะไรขี้เล่นบ้างแต่พอเป็น Ranger เท่านั้นแหละพฤติกรรมเปลี่ยน
ยังไงยังไง
เอาชนะ
หลายๆคนบอกว่า Ranger นี่เป็นเหมือนครอบครัวนั้นเราจะมีความแบบสนิทในกลุ่มแบบนี้ไหม
ความรู้สึกว่ามันรู้สึกอย่างที่เขาพี่ๆเขาพูดแหละเวลานัด hang out กันนัดเล่นบอร์ดเกมนัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีเรื่องไหนไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันทะลุขีดจำกัดของตัวเอง
ด้าน energy แหละครับด้าน energy ที่ว่ามันไม่เคยตกเลยว่ะมันอะไรเหนื่อยๆแต่สุดท้ายพอเล่นเกมก็ดีดขึ้นมาทุกทีไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ในกระบวนการ Ranger เนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นสีอะไร
สีเหลืองครับ
สีเหลืองหลากหลายคนคิดว่าเป็นสีเหลืองมากเพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ ผมว่าทุกคนมันน่าจะ energy เดียวกันนะเวลาที่มันได้กลับไปรถโรงเรียนเนี่ยไปรถโรงเรียนไปอยู่กับไปถ่ายที่โรงเรียนหรืออะไร energy ทุกคนมันจะเด็กลงมามากกว่านั้นนะมันจะมีความสดใสมันมีความเล่นสนุกแบบเด็กๆกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับ Ranger ณนนท์
ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรถโรงเรียน School Ranger นะครับได้เป็นหนึ่งใน Ranger ที่ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาหลายๆอย่างถึงแม้ว่าหลังจากนี้เราจะไม่มี Ranger ต่อท้ายเราก็เป็น gen หนึ่งหรือว่าเราก็เป็นแบบรุ่นบุกเบิกเป็นครอบครัวหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่ทำรายการนี้แต่แรกครับผม
และนี่คือ Ranger ณนนท์